ครับก็อันนี้อัปเดตกันนิดนึงครับก็ หลังจากที่เสร็จสิ้นหมดทุกอย่างครับ อันนี้คือเป็นหลีกแรกที่ ทำเหรียญนะครับผมก็ ใช้วิธีนี้เอาเลยนะครับก็เอาหลีกเก่าที่เป็นหลีกของ ตัวการ์ดจอนะครับที่เคยทำครั้งก่อนก็มาดัดแปลง ตัดมันลงมาแล้วก็ทำเหมือนให้เป็น ที่หนีบนะครับก็จะมีสองแถว นะครับสองแถวที่สามารถใส่ได้ก็สามารถเพิ่มเติมได้อีก น่าจะอีกสองแถวนะครับ ก็จำนวนฮาร์ดดิสก์นะครับก็ยังยังไม่ได้ วางให้มันเป็นที่เป็นทางมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าไอ้ตัวเส้นนี้ก็ยังไม่ได้ตัดมาใส่ ก็โอเคครับอันนี้คือสองเทนะในกลุ่มสองเท แล้วก็จะมีหนึ่งเทปะปนนะครับก็จะมีห้าเทอยู่เกาะอยู่โซนนี้ อันนี้ก็คือห้าเท อาจจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับเวลาไฟกระพริบก็จะสวยดีครับมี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 อย่างนี้ ส่วนตัว ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับถ้าใครจำ part ครั้งก่อนที่ผมลงไว้นะครับก็จะเป็นแผ่นทองแดง ข้างล่างนะครับเป็นกล่องทองแดงที่ เป็นกล่องที่บัดกรีลงแผ่นทองแดงไปเลยนะครับข้างล่าง นะก็สรุปแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับตัว เซตที่ผมทำไว้นะครับจะมีเครื่อง ที่ไว้ฟาร์ม เป็น small form นะครับตัวหนึ่ง อยู่ข้างล่าง ครับแล้วก็จะมี power supply ที่ไว้สำหรับเลี้ยงตัวหลิกนะครับอันนี้ใช้ไฟห้าโวลต์อย่างเดียวนะที่ใคร ที่ผมให้ดูคลิปก่อนๆนะครับก็ดูแล้วสวยดีฮะหนีบอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปเจาะน็อต สายหนีบครับผมของผมสายหนีบอันนี้จะเป็น สีเกตห้าเทนะฮะก็ดูแล้วก็สวยดีเนาะเวลามันมีไฟมีวับมีวับกลางคืน ส่วนอลูมิเนียมนะครับมันก็สามารถระบายความร้อนตรงนี้ช่วยได้ด้วยส่วนหนึ่ง นะครับบล็อกเซตนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ เจ็ด สามสิบแปด องศาก็ถือว่ารับได้ครับสูงสุดก็ผมเคยเห็นแค่สี่สิบนะครับก็ โอเคแนวนี้สวยงามนะครับช่วงนี้เหรียญอาจจะทำให้คุณ ถอดใจได้นะครับแต่ถ้าคนที่ทำไปแล้ว ก็ต้อง ทำใจนิดนึงนะครับค่อยๆเก็บเหรียญไปครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า อัปเดตเหรียญเชียร์